ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้ฝึกสอนทุกคน ผู้ปกครองนะครับกับผมนายไพโรจน์มาอยู่ดีนะครับ ผู้แทนสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยที่จะ ร่วมการจัดการแข่งขันนะครับเทควันโด GS Bank ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 นะครับประเภทต่อสู้ นะครับศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกชลบุรีระหว่างวันที่นะครับ2-5 เมษายน นะฮะก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเรียนชี้แจงก่อนที่เราจะ เข้าร่วมการแข่งขันนะครับทุกท่านผู้ฝึกสอนทุกคนนะครับจะต้องรับทราบ ระเบียบ ระบบการดำเนินการจัดการแข่งขัน นะครับสำหรับกำหนดการการแข่งขัน นะฮะ ทางสมาคมได้ กำหนดการไว้ดังต่อไปนี้นะครับในวันที่1นะครับในวันที่1เราจะมีการประชุมผู้จัดการทีม นะฮะโดยเราจะเริ่มประชุมเวลา 14.00 น.ถึง 16.00 น.นะครับผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom โดยจะประกาศรายละเอียดผ่านทางเพจ GMAC Score นะครับให้โค้ชแล้วก็ท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะฮะ ในการปฏิบัตินะครับ ในการรับ ID card นะฮะทุกท่าน จะต้องปฏิบัติตามนี้นะครับสำหรับการรับ ID card สามารถรับได้นะครับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมเวลา 13.00 น.เป็นต้นไปนะครับบริเวณจุดรับ ID card หน้าสนามแข่งขัน ID card จะแบ่งสีตามวันแข่งขันนักกีฬานะครับสามารถเข้าสนามแข่งขันได้เฉพาะวันที่ตนเองแข่งขันเท่านั้นนะครับใครแข่งวันไหน ก็เข้าได้เฉพาะวันนั้นนะครับแล้วก็ ID card ก็จะมีสีแต่ละสีแยกออกไปนะครับไม่อนุญาตให้ยืม ID card ของนักกีฬาหรือผู้ฝึกสอนเพื่อเข้าสนามแข่งขัน นะครับในกรณีที่ ตรวจเจอทางสมาคมจะตัดสิทธิ์การเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะก็อาจจะพิจารณาโทษทั้งยิมเลยถือว่าจงใจเจตนาที่จะทุจริตต่อการแข่งขันนะครับดังนั้นก็ต้องนำเรียนนะทุกท่านนะครับ ID card สำคัญมาก นะฮะเพราะท่านต้อง มีสิทธิ์ที่จะเข้าสนามได้ มีสิทธิ์ที่จะลงแข่งขันได้มีสิทธิ์ที่จะ ชั่งน้ำหนักได้ เอาละครับทีนี้นะฮะเราก็มาต่อกันนะครับในเรื่องของการตรวจ ATK นะครับทางสมาคม นะฮะได้ทำตารางเผยแพร่ทางหน้าเพจของสมาคม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยการตรวจ ATK ไม่จำเป็นต้องมาตรวจ บริเวณจุดตรวจที่สมาคมจัดหามาให้นะครับนั่นหมายถึงว่าบริเวณหน้าสนามเท่านั้นนะครับท่านสามารถไปตรวจจากหน่วยงานการแพทย์ ด้านนอกได้ นะฮะจากหน่วยงานการแพทย์หรือห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็นำผลมายืนยัน นะฮะโดยให้พิมพ์หรือปริ้นมาเท่านั้น นะครับเพราะสมาคมต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานไม่รับผลที่โชว์จากหน้าจอมือถือนะฮะจะมาอ้างเอาโทรศัพท์มาแล้วให้ดูที่หน้ามือถือไม่ได้นะครับดังนั้นท่านต้องหาหนทางถ่ายเอกสารออกมานะครับสมาคมแจ้งไว้แล้วว่านักกีฬาผู้ฝึกสอนแข่งในวันไหนๆนะฮะปฏิบัติหน้าที่วันไหนต้องตรวจ ATK วันไหนบ้างนะครับขอให้ท่านศึกษาให้ดีนะสำคัญนะครับโค้ชนะครับผู้ปกครองนะฮะอย่าพลาดนะครับมิฉะนั้นแล้วท่านจะไม่ได้แข่งนะครับหากมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับก็โทรมา สอบถามได้ที่สมาคม นะครับหรือส่งข้อความ ใน inbox เพจสมาคมนะครับได้เลย นะสำหรับนักกีฬาผู้สอนที่จะมาตรวจ ATK บริเวณหน้าสนามการแข่งขันคือไม่ได้ตรวจมาจากทางบ้านนะครับซึ่งจุดตรวจจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ วันที่ 31 นะครับมีนาคม 2565 เวลา 13:00 น.เป็นต้นไปนะครับก็บ่ายโมง นะอันนี้คือตรวจตั้งแต่วันที่ 31 นะครับ แต่ต้อง มีค่าบริการคนละ150 บาท นะครับเพราะเราไปจ้างหมอเข้ามา ขอให้ท่านวางแผนและเผื่อเวลาให้ดีมันจะเกี่ยวโยงเรื่องของการไปชั่งน้ำหนักด้วยนะครับดังนั้นโค้ชครับต้องทำการบ้านนะต้องทำตารางให้นักกีฬาของรายละเอียดที่การที่จะเข้าร่วมการแข่งขันที่จะต้องปฏิบัติตาม นะครับ ถ้าท่าน ไปชั่งน้ำหนักไม่ทัน นะฮะเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่เนื่องจากท่านไม่ปฏิบัติตามนะครับในระเบียบที่ทางสมาคมได้วางไว้นะครับทางสมาคมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ท่านไม่ปฏิบัติไม่ได้ก็หมายถึงว่าท่านหมดสิทธิ์นะครับที่จะการเข้าร่วมการแข่งขัน นะฮะ และขอแนะนำนะครับว่า ควรมาตรวจ ATK ก่อนชั่งน้ำหนัก1วัน นะครับมันจะต้องมีผลนะในการตรวจเอามายืนยันนะครับก่อนที่จะมาชั่งน้ำหนัก นะฮะ กรณีมาตรวจ ATK ในวันชั่งน้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ เราเนี่ย มันกระชั้นไป นะฮะอาจจะทำให้การเข้าชั่งน้ำหนักไม่ทันเวลาอันนี้ด้วยความเคารพและเป็นห่วง นะครับ ต่อไปก็ ในการเข้าสนามนะครับขั้นตอนของการเข้าสนามแข่งขัน หรือจุดชั่งน้ำหนัก สมาคมได้แจ้งรายละเอียดหน้าเพจให้ทุกท่านได้ทราบอยู่แล้วนะครับโดยก่อนที่จะเข้าสนามแข่งขันหรือจุดชั่งน้ำหนัก ได้ นะฮะนักกีฬาจะต้องผ่านการตรวจ ATK เน้นนะครับเน้น อยู่ๆเข้าไปเลยไม่ได้ไม่ว่าจะเข้าแข่งขันหรือไม่ว่าจะมาดำเนินการการชั่งน้ำหนักนะครับท่านจะต้องผ่านการตรวจเอกสาร นะฮะ และมีการประทับตาใน ID card นะครับเมื่อตรวจเสร็จทางคณะกรรมการจะปั๊มนะครับปั๊มใน ID card ให้ท่านนะฮะผ่านจุด คัดกรองและผ่านจุดตรวจ ID card เรียบร้อยถึงจะเข้าไปในสนามได้นี่คือการเข้าสนามหรือการไปชั่งน้ำหนักนะลักษณะจะเหมือนกันนะครับอาจจะมีการตรวจสอบหลายขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นะครับใครทำตามก็ร่วมการแข่งขันได้นะไม่มีปัญหา นะครับ สนามแข่งขัน นะครับก็จะมีทางเข้าออกเพียงจุดเดียว นะครับและจะเปิดให้เข้าตั้งแต่ 0730 น.เป็นต้นไป นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตามที่ได้เรียนท่านนั่นแหละ นักกีฬา นะหนึ่งในการปฏิบัติ ID card จะต้อง ห้อยคออยู่ตลอดเวลา2จะต้องมีผลของการตรวจ นะครับว่าท่านผ่าน การตรวจผ่านการชั่งน้ำหนัก นะฮะทางคณะกรรมการนะครับเขาจะปั๊มให้ทุกคนใครไม่มีนั่นหมายถึงว่าท่านไม่ผ่านกระบวนการดังกล่าว นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงเพิ่มเติมไปอีกนะฮะ มาตรการของ การที่เราได้ตรวจพบนะครับผู้ที่ติดเชื้อนะฮะ ติดเชื้อโควิดนะครับจะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่า นะครับก็ ดีที่สุดก็คือให้คนที่ติดกลับบ้านทันที ดีที่สุดข้อหนึ่งก่อนนะครับ ให้ท่านพาบุตรหลานของท่านหรือพาผู้ที่ติดเชื้อพบติดเชื้อให้คนนั้นกลับ นะครับเราจะไม่ส่งกลับทั้งหมด นะฮะใครติดคนนั้นกลับแค่นี้เองจะง่ายต่อการดำเนินการ นะครับ โอเค นะครับในรายละเอียดของการร่วมการแข่งขันนะครับมันก็มีหลายขั้นตอนนะหนึ่งเรื่องของการเข้าร่วมการประชุมสองเรื่องของการ รับบัตร ID card นะครับสาม การที่จะเข้าสนามได้นะฮะ สำหรับการขั้นตอนนะครับที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนของการ ชั่งน้ำหนักและก็การ เข้าสนามเพื่อร่วมการแข่งขันซึ่งทุกคนจะต้องปฏิบัติให้ได้ขอเน้นย้ำนะครับขอเน้นย้ำหนึ่งต้องมี ID card นะในการรับ ID card ที่จุด D ในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับเราจะวางจุดแต่ละจุดเนี่ยไว้บริเวณด้านหน้า สนามการแข่งขันด้านนอก นะครับ ของการรับ ID card ตามที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ เริ่มรับตั้งแต่วันที่ 31 และวันที่ 1 เห็นไหมฮะกอกโค้ช หรือผู้ฝึกสอนหรือตัวแทนนะครับไปรับก่อนที่จะเริ่มลงมือแข่งขันนะครับที่จุดดีรับได้ตั้งแต่3 เบ็ดเป็นต้นไปนะครับ2นักกีฬาผู้ฝึกสอน ตรวจ ATK ที่จุด A เห็นไหมฮะคนที่จะมาเข้าสนามนะครับสำหรับผู้ฝึกสอนเนี่ยเขาอนุญาตอยู่แล้วให้เข้าได้ทุกวัน นะครับแต่นักกีฬาเนี่ยแข่งวันไหนรับบัตร ID card วันนั้นและแต่ละสีนะครับ มันจะมีสีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดนะครับก็จะแจ้งให้ท่านได้ทราบ นะว่าวันไหนใช้สีอะไรวันไหนใช้สีอะไรนะครับ ต่อไปผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ก็ต้องผ่านการตรวจ นะฮะ ATK ที่จุด B นักกีฬาผู้ฝึกสอนตรวจที่จุด A ผู้ตัดสิน นะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆตรวจที่จุด B นะครับเราจะแยกให้เลยไม่ให้เข้ามาซ้ำซ้อนกันนะครับและนำผลตรวจ ATK ไปยื่นพร้อม ID card เห็นไหมฮะ รายละเอียดจะเยอะนะครับเพื่อตรวจสอบและประทับตาก่อนชั่งน้ำหนักหรือเข้าสนาม นะทุกคนจะต้องมีผล ATK หมดแล้วก็ผ่าน นะครับ ที่จุด C จุด C จะเป็นจุดรับเฉพาะ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นท่านสบายใจได้นะครับมันจะไม่มั่ว นะก่อนเข้าสนาม ท่านจะต้องสแกนไทยชนะหรือลงทะเบียน นะครับก็จะมีจุดนี้เกิดขึ้นอีกผ่านจุดคัดกรองผ่านจุดตรวจ ID card เข้าจุดชั่งน้ำหนักหรือเข้าสนามแข่งขันได้ นะครับก็ศึกษาให้ดีนะฮะด้วยความเคารพและเป็นห่วงกลัวจะสับสนถึงเวลาหน้างานนะครับดังนั้นนะครับในตารางในแผนงานที่ทางสมาคมนำเสนอให้ท่านต้องอ่านนะครับทุกคนขอให้อ่าน นะถ้าไม่อ่านถ้าไม่ทำความเข้าใจถ้าไม่มีการวางแผนสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้รับรองนะครับ <laughs> รับรองมีตกสนามนะแล้วก็จะเป็นที่น่าเศร้าใจ นะเมื่อเริ่มการแข่งขันแล้วใครไม่สามารถทำได้เนี่ยก็จะมาร้องขอสิทธิอะไรต่างๆก็ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไปตามระเบียบที่เราวางกันไว้นะฮะ ดังนั้นนะครับด้วยความเคารพและเป็นห่วงเนี่ยต้องอ่านให้ เข้าใจจริงๆนะครับ ช็อต เอาละครับและลำดับต่อไปนะฮะเมื่อเรา ได้ใบ ID card แล้วชั่งน้ำหนักแล้วนะครับผ่านกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างต่อไปนะฮะเราก็จะมาพูดถึงวิธีการดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับในการจัดการแข่งขันเนี่ยเราจะเริ่ม นะครับเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่ 0830 น.เป็นต้นไปดังนั้นนะครับนักกีฬาเนี่ย 0800 น.ท่านจะต้องรายงานตัว นะฮะ 0830 เนี่ยเราจะเริ่มตัดสินทันที นะครับก็ กติกาทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง นะฮะรายละเอียดในเรื่องของกติกาหรือของ การดำเนินการนะครับเป็นไปตาม ระเบียบการแข่งขันโดยเคร่งครัดนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะฮะเรามีสนามอยู่ด้วยกัน9สนามการแข่งขัน นะครับก็จะมีสนามใหญ่เป็นพื้นฟอร์เวทีอยู่ตรงกลางนะครับปีกซ้ายปีกขวาอีกข้างละ4สนามนะครับนักกีฬาตามที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้กำหนดนะฮะผู้ฝึกสอนจะต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับมิฉะนั้นแล้วจะเกิดการเข้าสนาม 1ไม่ทันเวลา2เข้าสนามผิด <laughs> นะครับก็ด้วยความเคารพเป็นห่วงนะฮะเพราะ นักกีฬาก็เยอะสนามก็เยอะนะครับไม่สามารถปฏิบัติได้ ถึงเวลาตัวเองที่จะลงแข่งขันนะครับลงไม่ทันเวลาจะมาขอเอาใหม่ไม่ได้นะฮะทางสมาคมให้ท่านแล้วผู้ฝึกสอน9คน นะครับผู้ฝึกสอน9คนที่จะต้องลงปฏิบัติหน้าที่นะฮะดังนั้นก็ต้องนำพานักกีฬา ลงให้ทัน กรณีที่นักกีฬานะครับ ในรุ่นนั้นที่มีการแข่งขันเนี่ยเพียงคนเดียวดูการปฏิบัตินะฮะ ถ้ามีเพียงคนเดียวเนี่ย เราจัดการแข่งขันแล้ว นะครับ อันนี้ สำคัญนะครับ เราจัดการแข่งขันแล้วมีนักกีฬาเพียงหนึ่งคน นะครับ ท่านจะต้องหนึ่งก่อนผ่านการชั่งน้ำหนักนะให้เป็นทางการอย่างถูกต้อง สองท่านจะต้องมารายงานตัว และลงทำการแข่งขัน ต้องมานะครับ ต้องมารายงานตัวลงทำการแข่งขันนะฮะลงไปแล้วเดี๋ยวทางฝ่ายจัดแข่งขันจะแจ้งนะครับก็คิดว่าเปิดสนามก็ให้ท่านลงก่อนเลยสำหรับนักกีฬาในวันนั้นๆที่ไม่มีคู่แข่งขัน ลงไปในสนามให้ผู้ตัดสินได้ประกาศ ยกมือผายมือให้ท่านเป็นผู้ชนะ นะครับ และต่อไปนะครับท่านก็ไปขอรับเหรียญรางวัลได้เลย ทางสมาคมให้นะครับถือว่า ไม่มีคู่แข่งขัน ที่จะมาร่วมแข่งขันด้วยนะท่านจึงเป็นผู้ชนะ นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับเหรียญรางวัลทั้งนี้ทั้งนั้นไม่นับคะแนนนะฮะ คะแนนไม่สามารถนับได้ นะครับท่านได้สิทธิ์ของการเป็นแชมป์ ในรุ่นนั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะรับเหรียญรางวัลรับใบประกาศอย่างภาคภูมิใจได้ นะครับถือว่าโชคดีมันช่วยไม่ได้นี่คือวิธีปฏิบัติการ จัดการแข่งขัน และการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราจะแข่งไปแล้วก็มอบเหรียญไป นะดังนั้นก็แจ้งล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับนักกีฬาเมื่อแข่งจบ ท่านจะต้องรอรับเหรียญเลย เราจะแข่งไปมอบเหรียญไป นะฮะในวันสุดท้ายก็คงเหมือนเดิม นะครับก็เป็นการมอบถ้วย นะฮะเกียรติยศคะแนนรวม นักกีฬาดีเด่นชายหญิงถ้วยคะแนนรวม นะครับ ของการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผม ในนามของผู้แทนสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านล่วงหน้า นะฮะก็ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้นะครับผู้ที่ร่วมการแข่งขันได้ร่วมกัน นะฮะปฏิบัติและ ดำเนินตาม วิธีที่ทางสมาคมได้กำหนด นะครับ โดยเคร่งครัดทุกท่านนะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างสูงว่า พวกท่านคงให้ความร่วมมือ ที่ การเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ อย่าลืมนะท่านต้องปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พบกันนะในวันที่ 2 เมษายนนะครับขอบพระคุณมากครับ